はいどうも NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับ ผมมาสู่วิดีโอของบทที่ สอง เกม Fate Grand Order Event Summer ปี สองพันยี่สิบ Servant Summer Camp นะครับผมชื่อตอนว่าเหล่าฆาตกรหน้ากากก็สู้กับไอ้เจ้า Phantom of the Opera ต่อนะ ครั้งที่แล้วจัดการเสร็จปั๊บมันไม่ตาย โอเค เข้ากันเลยอันนี้เนี่ยอืม การต่อสู้เนี่ยจะเปลี่ยนไปตาม choice ที่เลือกอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับผมแปลว่าถ้าเกิดเลือกผิดเนี่ยอาจจะยากขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นมั้งไป Test on อะไร ก็ทำการสร้างของต่างๆขึ้นมา เอาไปอุดรูของประตูซะสิ น่าสามารถทนได้ระดับหนึ่ง อ๋อ ไอซี ไม่สามารถทนได้นานหรอกนะ โดยเฉพาะฝั่งนั้นมีแฟนทอมที่มากพลังอยู่ด้วย ไม่ค่ะ จากการคาดการณ์ของตัวฉันแล้ว จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรค่ะ เงียบไปแล้ว หมายความว่ายังไงกัน ชิกิบุซัง รู้อะไรอยู่งั้นเหรอ ไม่ค่ะ ก็เป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้นค่ะ ท่านแฟนทอมเมื่อสักครู่น่ะ มีทั้งพลังและความทนทานที่มากผิดปกติ ก็จริงครับ นั่นน่ะ เป็นระดับเดียวกับ servant ที่อยู่ในเทพปกรณัมเลย อย่างน้อย การต่อสู้แบบนั้นน่ะก็ไม่เคยเห็นจากคุณแฟนทอมที่อยู่ในคานเดีย เห็นด้วยเลย เขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้เสียงเพลงทำการล่อลวงจิตใจฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ทำการโจมตีด้วยความเร็ว โดยที่สมกับเป็น assassin ไม่ใช่คนที่ได้รับ damage แล้วจะทำการโจมตีกลับมาด้านหน้า และโจมตีด้วยพลัง นั่นไม่ใช่ character ของเขา หรือก็คือผิดต่อวิถีอันงดงามของมิสเตอร์แฟนทอม เอ๊ะ นั่นน่ะมันเหมือนกับว่า ฆาตกรที่ปรากฏตัวในหนังเลยค่ะ หืม เฮ้ย เมื่อสักครู่ทีวีมันเปิดขึ้นมาเอง และมีการเปิดตัวอย่างหนังที่แปลกๆออกมาไม่ใช่หรอคะ เอ๊ะ งั้นเหรอ อืม ใช่แล้วล่ะ เธอตื่นมาดูไม่ทัน แล้วนั่นเกี่ยวข้องอะไรกันหรอครับ ค่ะ สิ่งที่เหมือนกันกับตัวอย่างหนังนั้นน่ะ คิดว่าเป็นสิ่งที่ชี้สถานการณ์ในตอนนี้ออกมาค่ะ รายการของค่ำคืนนี้เนี่ยคือรายการสเปรเตอร์นะครับผม เป็นเกี่ยวกับฆาตกรนั่นเอง ค่ำคืนนี้เนี่ยไม่ใช่จันทร์เต็มดวงนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าตอนที่ดูบนท้องฟ้ากลางคืนเมื่อสักครู่แล้ว ดวงจันทร์ที่ไม่น่าเต็มดวงนั้น ก็กลายเป็นวงกลมขึ้นมาค่ะ คาดว่าเป็นเพราะฆาตกรปรากฏตัวออกมา ก็เลยทำให้พระจันทร์เต็มดวงค่ะ เอ๊ะ ได้ไงฟะ หรือก็คือเขาน่ะเป็นฆาตกรที่อยู่ในตัวอย่างหนังที่ออกมาเมื่อสักครู่งั้นเหรอ ค่ะ และนี่อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานมากเกินไปก็ตามนะคะ จุดแปรผันอันนี้เนี่ย เออ คิดว่าน่าจะเป็นโลกที่อยู่ในหนังสยองขวัญค่ะ หา <laughs> จ๊ะ ว่าไงนะ เออ ถึงแม้ตัวเองจะพูดออกมาก็ตามนะคะ แต่ก็รู้สึกเขินจังเลย ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เข้าใจอยู่แล้วก็ตามนะ แต่ไม่อยากจะพูดออกมาเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ดีมากเลยนะ ใครเนี่ย เซโชอินซัง เซโซอินจัง อยู่ๆเนลลี่จังก็โผล่มา ค่ะ เห็นว่ามีเสียงโบกเวกก็เลยตื่นขึ้นมานะคะ การมาโต้รุ่งแบบนี้เนี่ยไม่ดีหรอกนะคะ อือฮึ งั้นกลับเข้าเรื่องกัน เธอเนี่ยจะบอกว่าสิ่งที่คุณชิกิบุพูดออกมาเมื่อสักครู่น่ะ เป็นความจริงงั้นเหรอ ค่ะ พอเข้ากลางคืนแล้วเนี่ย มันจะมีกฎหนึ่งโดนใช้ขึ้นมานะคะ ค่ำคืนนี้ก็คิดว่าเป็นไปตามที่คุณมุราสกิชิกิบุได้กล่าวออกมา ถ้าเช่นนั้นก็ว่าแล้ว เป็นหนังสยองขวัญสินะคะ แล้วก็น่าจะเป็นหนังแนวฮอลลีวูดเกรด บี ขอโทษนะครับ ขอเวลาสักครู่ได้ไหม ถ้าเกิดเกี่ยวกับหนังสยองขวัญเนี่ยยังพอเข้าใจบ้างนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ว่าฮอลลีวูดเกรด บี เนี่ยหมายถึงอะไรหรอครับ ขอโทษนะคะ ที่แบบอธิบายไม่เพียงพอน่ะ คาดว่าน่าจะมีเวลาอยู่บ้าง ก็จะขออธิบายให้ลึกซึ้งมากกว่านี้แล้วกันนะคะ ฉัน มุราสกิชิกิบุ หรือ ฟุจิวาระโนะคาโอรุโกะคนนี้ ก็ได้ทำการดูผลงานมามากมาย ไม่ใช่เพียงแค่งานเขียน แต่รวมไปถึงภาพยนตร์ด้วย และหนึ่งในนั้นก็มีสิ่งที่เป็นเหมือนกับของที่มีไว้สำหรับหน้าร้อนโดยเฉพาะ หนังสยองขวัญเหรอ ค่ะ ถูกต้องเลย หนังน่ะมันมีอยู่หลายประเภทนะคะ และมี pattern อยู่มากมายเลยด้วย ตอนที่สนุกกับ library ของคานเดีย อะ ไม่สิ ตอนที่ทำการเชยชม ก็ได้ทำการเชยชม หนังสยองขวัญจำนวนมากค่ะ ท่านคนนั้นน่ะ เป็นฆาตกรในหนังสยองขวัญเกรด บี และเป็นแบบของฮอลลีวูดค่ะ หรือก็คืออย่างที่รู้กันงั้นเหรอ ค่ะ อย่างที่ท่านเอมิยะคิดออกมาเลยค่ะ ถึงแม้จะดูบ้าบออยู่บ้างก็ตาม หนังสยองขวัญและเป็นของฮอลลีวูดแล้วก็ คาดว่าจะมีกฎตามนี้เนี่ยออกมาค่ะ ฆาตกรคนนั้นน่ะจะเป็นอมตะจนกว่าจะถึงครึ่งหลังของเรื่อง เป้าหมายเนี่ยจะเป็นหนุ่มสาวที่อายุน้อย โดยเฉพาะคู่รัก ไม่ทำการฆ่าเด็ก สามารถทำให้เรื่องที่ดูไม่ยุติธรรมเนี่ยทำให้เกิดขึ้นมาได้ ถึงแม้จะมีอีกหลายๆอย่างก็ตามนะคะ หรือว่าจะมีผลงานมากมายที่ไม่ได้มีกฎกติกาตามนี้ก็ตาม แต่ถ้าเกิดพูดถึงจุดร่วมกันโดยรวมแล้วล่ะก็ มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ที่มีพละกำลังที่เกินกว่ามนุษย์ ไม่สิ มากกว่าเซอร์วานนั้นน่ะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นงั้นเหรอ ค่ะ ในเมื่อท่านแฟนทอมมีพลังที่ตัวเองปกตินั้นไม่ควรมี นั่นน่าจะเป็นความสามารถพิเศษในฐานะของฆาตกรในหนังสยองขวัญค่ะ ความทนทานนั้นเองก็ด้วย ท่านแฟนทอมน่ะ ยังไม่สามารถตายได้ยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดตายตั้งแต่แรกเนี่ย หนังก็จะจบลงนะสิคะ ถึงแม้จะเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวก็ตาม ถึงแม้จะมีชีวิตที่ดูน่าสงสัยขนาดไหนก็ตาม ถ้าเกิดสามารถช่วยได้ก็คงจะดีนะคะ ทั้งๆที่เป็นยาโอบิคุนิแท้ๆ แต่ลินลี่ไม่สามารถต่อสู้ได้ค่ะ ก็ใช้ตลับแปลงร่างของเธอสิจ๊ะ อะไร เธอไม่จำเป็นต้องกลุ้มใจไปหรอกนะ เซอร์วานที่รวมตัวกันอยู่ตรงนี้น่ะ มีความสามารถในการต่อสู้ทั้งนั้น ถ้าเกิดทำการวิเคราะห์ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ ก็จะสามารถเจอวิธีการแก้ไขได้ แต่เดิมแล้วภารกิจในการสืบค้นน่ะ ก็เพื่อสิ่งนั้น แล้ว ชิกิบุซัง ประตูอันนี้เนี่ยไม่มีความหมายอะไรงั้นเหรอ อันนี้เนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นอยู่มากนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ การที่จะสามารถทำลายประตูที่สร้างขึ้นมาได้นั้นน่ะ จำเป็นต้องมีการปักธงอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน มาก็จริงอะนะ ก็มีกฎแบบนี้อะค่ะ ที่ว่าปักธงเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นอะไรเหรอครับ พอกำลังสบายใจที่กำแพงที่ตั้งไว้เนี่ยปลอดภัย ก็ทำการโผล่มือออกมาจากประตู น่าจะประมาณนั้นแหละค่ะ อ่า อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะใจร้อนไปผลลัพธ์ก็เหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นการคาดเดานะคะ ต่อไปเนี่ยน่าสามารถวาร์ปเข้ามาในบ้านพักตากอากาศได้ โดยที่ไม่ยุติธรรมเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดอยู่ตัวคนเดียวขึ้นมาแล้วก็น่าจะโดนฆ่าทิ้งทันทีค่ะ ต่อสู้ไปก็เปล่าประโยชน์งั้นเหรอ จุดแปรผันนี้เนี่ยพอกลายเป็นกลางคืนแล้ว ก็ทำให้รู้สึกสามารถรับรู้ได้มากขึ้นอย่างหนึ่ง ความรู้สึกของเวทอาคมคำสาปมันเข้มข้นมากเกินไป ขนาดตัวฉันที่ไม่ใช่โอเมียวจิเนี่ยยังสามารถรับรู้ได้ถึงขนาดนั้น ไม่แน่นะ ต่อหน้าคอนเซปต์ที่เป็น servant แล้ว อาจจะโดนคอนเซปต์ที่ว่าเป็นเพียงแค่คนหนึ่งที่ปรากฏตัวอยู่ในหนัง เขียนทับซ้อนไปอยู่ก็ได้ค่ะ ถ้าเช่นนั้นจะให้ทำอย่างไร ถ้าเกิดการคาดการณ์ของตัวฉันถูกต้องแล้วก็ ถ้าทำให้คอนเซปต์ความเป็น servant เนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาได้แล้วก็นะ น่าสามารถขับไล่ศัตรูไปได้ก็ได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็คิดวิธีการขึ้นมาสองแบบ แบบแรกก็คือทำตามกฎของหนัง แล้วก็รอไปจนถึงจุดจบ แบบที่สอง ทำการต่อต้านหนัง และทำลายหนังอันนั้นทิ้งลงไป คิดว่าถ้าเกิดทำตามกฎเนี่ย มันดูอันตรายยังไงก็ไม่รู้นะ ต้องมีคนตายอีกเติมเลยไม่ใช่เหรอ อืม น่าจะแย่ ถึงแม้จะไม่ได้รู้ดีเท่าชิกิบุซังก็ตามนะ แต่ว่าฉันเนี่ยก็พอจะรู้อยู่บ้าง หนังแบบนั้นน่ะส่วนใหญ่ คนที่จะสามารถเหลือรอดได้นะ มีเพียงแค่คนหรือว่าสองคนเท่านั้น และหนึ่งในนั้นน่ะคิดว่าไม่มีมาสเตอร์ซังอยู่หรอกค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงในหนังแล้วก็พี่สาวจะโดนทำให้ตายเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่มีโอกาสเกิดได้สูง อ้าวซะงั้น งั้นเหรอ ค่ะ ลิลลี่เนี่ย ไอ้เรื่องที่รู้กันอยู่แล้ว หรือว่าบรรยากาศอะไรแบบนั้นน่ะ สามารถรู้จุดจบความเป็นไปของคนคนนั้นได้ค่ะ จะบอกว่ากระแสของชะตากรรมก็ได้ ผู้เฝ้าดูเรื่องราว หรือว่าตัวเอกน่ะ น่าจะมีชีวิตรอดจนถึงตอนสุดท้ายไม่ใช่เหรอปกตินะ เอ่อ เรื่องนั้น ในกรณีของหนังสยองขวัญแล้ว การทำลายเรื่องปกติแบบนั้นน่ะเป็นเรื่องปกติค่ะ ซะงั้น <laughs> ค่ะ ตัวละครที่มักจะโดนนึกว่าเป็นตัวเอกเนี่ย มักจะโดนโจมตีได้ง่ายกว่าค่ะ ฉันเกลียดหนังสยองขวัญ อ๋อ แบบนั้นน่ะมันอิมแพกมากกว่านี่นา อืม จริงจริงจริง ตัวที่ดูเป็นตัวเอกน่าจะตายก่อนถูกแล้ว งั้นจะทำยังไงถึงจะสามารถทำลายหนังทิ้งได้ล่ะครับ มีอยู่สองวิธีการค่ะ อย่างแรก ทำการต่อสู้ต่อหน้าและทนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ากลางคืนเนี่ยจะจบลง คาดว่าจะสามารถชนะได้ล่ะค่ะ ทำไมหรอคะ ฆาตกรในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นแบบพิเศษสำหรับกลางคืน อย่างนี้เอง ปรากฏตัวในยามค่ำคืน และสูญสลายหายไปในค่ำคืนเดียว เป็นหนังสยองขวัญแบบ Solid Situation ที่ให้ดูสถานการณ์ของหนึ่งค่ำคืนในเวลา เก้าสิบ นาทีเต็มสินะ แล้วอย่างที่สองล่ะ ค่ะ นั่นน่ะ ก็ใช้ท่านอิริยาเป็นตัวล่อค่ะ เอ๊ะ ไฮ เอ๊ะ อ่า อย่างนี้นี่เอง ก็ใช้กฎอันนั้นในการแก้สินะฮะ เอ๊ะ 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 หมายความว่ายังไงเหรอ ท่านแฟนทอมคนนั้นน่ะ โดนกฎที่ว่าจะไม่สามารถฆ่าเด็กได้ ดังนั้น น่าจะไม่โจมตีท่านอิริยาในตอนที่ต่อสู้อยู่ค่ะ เพียงแต่ว่า เออ ก็เป็นวิธีการที่นอกรีตเกินไปสินะครับ ฉันเนี่ยไม่สามารถเห็นด้วยได้ ฉันน่ะไม่เห็นว่ามีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธนะ เอ๊ะ พี่ชาย อิริยาน่ะ เป็น servant ที่แข็งแกร่ง ถึงแม้จะเป็นการต่อสู้ตั้งรับ หรือว่าทำการขับไล่เนี่ย ก็สามารถทำได้ แต่ว่านี่น่ะ มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ นี่ผู้ชายหล่อ ค่ะ ถึงแม้ตัวฉันจะพูดเสนอออกมาก็ตาม แต่ว่าการที่ใช้ท่านอิริยามาเป็นตัวล่อนั้นน่ะ นั่นสินะ ช้าก่อน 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 ทุกคน ช้าก่อนนะคะ อิริยา ท่านอิริยา ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะทำ ทำได้ค่ะ นี่ ฉันเป็น servant ของพี่สาว NatZilla นี่นา อืม โลลิมีใจยุติธรรม ก็จริงอยู่ คุณน่ะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เด็ก แต่ว่าเป็น servant คนหนึ่ง ดูเหมือนว่าตัวฉันน่ะ จะคิดปกป้องตัวคุณมากเกินไปสินะครับ ยกโทษให้ด้วย ท่านอิริยาสฟิล อะ มา ไม่เป็นไรค่ะ คนนี้เนี่ยดูแบบสดใสมากเลยนะ เอาล่ะ master เอายังไงดีล่ะ พวกเราเนี่ยจะทำตามการตัดสินใจของเธอแล้วกันนะ ข้อแรก ทนถึงเช้า ข้อสอง อิริยา ฝากด้วยนะ ต้องฝากอิริยาแล้วมั้ง โลลี่พูดถึงขนาดนี้แล้ว ลุย เข้าใจแล้วค่ะ จะพยายามค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองเนี่ยก็เป็น servant นี่นะ ถูกต้องแล้วเธอก็เป็น servant แข็งแกร่งด้วย พอส่งสัญญาณปั๊บ จะทำการเปิดประตูนะ หลังจากนั้นก็ทำตามแผนการเลย อิริยาซัง ตัวแข็งไปหมดแล้วนะฮะ เป็นอะไรหรือเปล่า กลัวหรือเปล่าฮะ จะจะบอกว่ากลัวเนี่ย เอาจริงๆแล้ว กลัวว่าถ้าเกิดตัวเองทำพลาดแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะสูญเปล่านะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ตัวฉัน ลาลินหวัง แล้วก็ชิกิบุซังเนี่ย จะทำการช่วยเหลือเอง และที่ด้านหลังน่ะ มี master ที่ผ่านศึกสงครามมามากมาย คอยช่วยเหลืออยู่นะ ก็ทำตัวเหมือนเดิม ไม่ต้องคิดมาก ทำตัวให้เป็นธรรมชาติก็พอแล้ว นี่พี่ชาย ขอบคุณมากเลย ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วค่ะ ตึดตึดตึดไปเลย มามะ บังคับใช้อิริยา แล้วก็อืมอะไรเนี่ย ให้เอา Support Member มาเป็นตัวละครเริ่มต้น แล้วทำไมมันมีหลายตัว อ๋อ ถ้าเกิดเลือกรอจนถึงตอนเช้าเนี่ย น่าจะได้อีกสามตัวมั้ง เดานะ โอเค จัดทีม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เอาอิริยาไปสองคนไปสู้ โดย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 จริงๆใช้สกาดี้น่าจะดีกว่านะ มัน buff ดีกว่า แต่ว่าศัตรูไม่ได้เลเวลเยอะอยู่แล้วนะครับผม สบายๆแหละ เนี่ยศัตรู เอช พีเจ็ดหมื่น
夏休みを邪魔する人たち、許さないよ。
พลังโจมตีตก อ้าว นี่ไง กฎการอะไรนะ ไอ้ ไอ้กฎของหนังที่อยู่ในหนังผี หนังฮอลโลของฮอลลีวูดนะครับผม มันจะมีแบบว่าเป็นอมตะอยู่ครึ่งแรก ทีนี้อิริยาอยู่เนี่ย มันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ ทำให้ buff กัดหายไปด้วย และเทียมทานจริงๆเลยอิริยา ไป ลุย
戦いですか。
ห้าสิบเจ็ด อันนี้ได้บวกอีกยี่สิบไม่พออยู่ดีเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร ใช้อิริยาตัวเราเองตีนี่แหละ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเพิ่มพลังโจมตีด้วย โอเค เพิ่มพลังโจมตีสองตัวเลยจ้า ลุย
何狙ってブシャ
ปุชา ลุยเลย
ー。はい、それでは出血を取りますよ。はい。
เยอะมาก โอ้ ไม่ตายเว้ย
突撃。
เรียบร้อย อะไร เอามีศัตรูอีกหกตัวนี่หว่า
お花に水をあげましょう。
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาอย่างไรดี
構えてやります。水圧。えい。水圧。
เหลืออีกสามตัว จบด้วยท่าไม่ตายของอิริยา support
お花に水をあげましょう。私狙って。はい、それでは出血を取りますよ。はい。はい。おお、多すぎなんですけど。楽しかった。次はどこに連れてってくれる？
ขอโทษค่ะ แฟนทอมซัง แต่ว่าช่วยโดนจัดการ เทเลีย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วไหม อึก ฉัน โอ้ อ่า ตัวประกอบหายไปหมดแล้ว ตัวหน้ากากจาก Scary Movie ชัดๆ พี่สาว NatZilla เช้าแล้วนะคะ ค่อยยังชั่ว อืม พยายามได้ดีนะ ดีมากเลยจ้ะ พยายามแล้วค่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้รุ่นพี่ ทำไมมาอยู่เป็น ทำไมชุดเปลี่ยน ท่านแฟนทอมเองเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยนะคะ อ่า เขายังชั่ว เป็นค่ำคืนที่เหมือนกับฝันร้ายเลยนะ แต่เท่านี้ก็จบลงแล้วสินะครับ เดี๋ยว รุ่นพี่ ทำไมรู้สึกมีอะไรแปลกๆ ถ้าเกิดจุดแปรผันหายไปได้ก็คงจะดีนะ แต่คงจะไม่ง่ายแบบนั้น เอาเป็นว่าสามารถขับไล่ภัยอันตรายที่อยู่ต่อหน้าได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยก็ควรจะรู้สึกยินดีกับมัน สำเร็จแล้ว เดี๋ยว รุ่นพี่ เดี๋ยว เออ เออ กระพริบตาสงสัย รุ่นน้อง เป็นเรื่องที่พูดยากอยู่หน่อยนึงนะ ฉันน่ะตายไปแล้ว เอ๊ะ <laughs> นั่นแหละ ทำไมอ่ะ <laughs> สงสัยอยู่คนเดียวเลยโดนแฟนทอมสั่งฆ่าหรือเปล่าเนี่ย ตายเฉยเลยรุ่นพี่ เซมไป แล้วก็จบไปเรียบร้อยแล้วกับบทที่สองนะครับผม บทต่อไปเนี่ยต้องไปเคลียร์ mission สิบ สิบ สิบ
頑張れば頑張るほど
ก่อนถึงจะสามารถไปต่อได้ mission สิบ
報われる。
เนี่ยให้จัดการไอ้ตัวที่เป็น
いいことをすれば
อะไรอ่ะ
それだけ楽しいことが待っている。
อ่า หอยหอยเสฉวนอ่ะ หอยเสฉวน ยี่สิบตัวนะครับผมถึงจะสามารถปลดด่านไปต่อได้เอ๊ะ
因果応報なのです。日々
ไม่ใช่ด่านไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักด้วยเว้ยเหมือนกับเนื้อเรื่องระหว่างทางเว้ย
努力する方、好きですよ。
จะยังไงก็ตามนะครับผมก็น่าจะกำลังดีแล้ว ก็ขอจบวิดีโอครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ